นุษย์ที่คิดว่าตัวเองดีนะคะ มนุษย์ที่คิดว่าตัวเองดีจะหาฟังแต่เรื่องของคนอื่น เสือกเรื่องของคนอื่น พินิจพิจารณาเรื่องของคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคนอื่นนะคะ มนุษย์ที่คิดว่าตัวเองยังดีไม่พอและยังสามารถดีได้อีก จะหาฟังศึกษาพัฒนาเรื่องของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นข่าวกระแส ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ มันจะมีคนแค่2กลุ่มแค่นั้นนะคะบนโลกนี้ กลุ่มที่ไม่พัฒนาแล้ว พัฒนาไม่ได้แล้ว จะพยายามฟังเรื่องของคนอื่น จะดูว่าเขาด่ากันยังไง อวดฉลาดไปวันๆนะคะ เนี่ยจะคิดว่าตัวเองดี ตัวเองมีปัญญาที่เหนือเลิศในปฐพีและ ฉันสามารถวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ แต่ไม่ค่อยเห็นชีวิตตัวเองว่าไร้ค่าแค่ไหนนะคะ แต่มนุษย์ที่คิดว่าฉันยังต้องดีได้อีก คนกลุ่มนี้สังเกตว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม ทำอะไรเพื่อสังคม support สังคม และก็ตัวเองเป็นสุขนะคะ คนพวกนี้ก็จะฟังแต่เรื่องที่ว่าฉันจะหมดหนี้ยังไง ฉันจะดีอย่างไร ฉันจะช่วยสรรพสัตว์ได้ไหม ข้างบ้านฉันจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้หรือเปล่า เขาจะคิดแต่ช่วยผู้อื่น เพราะเขาจะฟังในเรื่องที่ทำให้เขาเจริญขึ้นเพื่อแบ่งปัน เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนกลุ่มไหนวันนี้คอมเมนต์ การพูด การ สื่อสารบอกว่าคุณเป็นคนสองกลุ่มนี้ กลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง วันนี้ลองถามตัวเองดูนะ ว่าเป็นคนกลุ่มไหน เสือกเรื่องคนอื่นไปวันๆ แล้วตัวเองก็เป็นในสิ่งที่ตัวเองไปด่าไปว่าหรือเปล่า หรือเอ๊ะ รู้ว่าตัวเอง รู้ว่าคนอื่นเป็น และเราก็เป็น พึงรู้ตัวเอง และเลิกทำโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาด่ามาวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่า แค่นี้ค่ะ นี่คือปัจจัยที่เราจะคัดในการคบคนหรือตอบคอมเมนต์คน